สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับคลิปส่องเขาจะกลับมาไหมนะคะกับท่านที่มีปัญหากับแฟนมีปัญหากับ เขาคนนั้นนะคะอาจจะเลิกกันโดยที่ไม่เกิน3เดือนนะคะหรือว่าท่านที่แบบทะเลาะกันแล้วก็หายกันไปโดยที่ยังไม่ได้บอกเลิกบอกลาอะไรอย่างนี้นะคะกับ สถานการณ์ประมาณนี้แม่หมอเปิดให้นะคะจะทำคลิปให้เพื่อที่จะ ดูเป็นแนวทางนะคะว่าสมควรที่จะรอต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เอาไปประกอบ การตัดสินใจได้นะคะ สำหรับชาวกุมเกิดในช่วงวันที่ 22 มกราคม ถึงวันที่ 21 มกราคม การแบ่งวันที่อิงตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ รับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนั่นเองนะคะ แต่ให้เน้นการชมคลิปเนี่ยให้เน้นลัคนาก่อนนะ เพราะว่าลัคนาเนี่ยจะใกล้แล้วก็ตรงกับเรามากกว่าราศีนั่นเองนะคะ ราศีเนี่ยก็คือจะเป็นภาพกว้าง เปรียบได้ดั่งเช่น ราศีเป็นอำเภออะไรอย่างเงี้ย ส่วน ลัคนาเป็นหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่า ราศีเป็นหมู่บ้านลัคนาเป็นบ้านเลขที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะแคบเข้ามาจะใกล้เข้ามานะคะเนาะ ใกล้ตัวเรามากกว่า เอานะคะ เข้าสู่เรื่องกันเลยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวพูดเยอะ เดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อนะคะ กับไพ่หลักนะคะ ก็คือยังมีใจอยู่นะ ชาวราศีกุมแต่ มันเป็นการมีใจที่จะต้องเก็บเอาไว้อะค่ะ นะคะ เก็บความรู้สึกเอาไว้ซ่อนมันเอาไว้ ปิดบังมันเอาไว้นะคะ แล้วก็ยังหวังเสมอว่าเขาจะมาง้อ หวังว่าเขาจะมาขอโทษ หวังว่าเขาจะ ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นความหวังของเราว่าเขาจะสำนึกผิด จะขอโทษในสิ่งที่ทำลงไปนะคะ จะเกิดขึ้นจริงๆไหม เกิดขึ้นไหม เขาจะมาขอโทษเราหรือเปล่านะคะ เหมือนมานะคะ เหมือนกำลังตั้งท่ามาหรือว่ากำลังเดินเข้ามานะคะ เขามีจุดมุ่งหมายที่จะมา เข้ามานะคะ เข้ามา โอ้ยังไงก็กลับชาวราศีกุมนะคะ ยังไงคนคนนั้นของคุณก็กลับมา มาง้อไหม อาจจะก็ง้อแหละนะคะ ก็ง้อแต่เป็นการง้อที่มีฟอร์มหรือเปล่า ก็คือยังมีความแบบทิฐิอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่าจะมีฟอร์มอะไรของเขาไปนะคะ เนาะ แต่ดูเชิงดูสถานการณ์อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือว่า มันมีความรักที่ยังหลงเหลืออยู่ ยังมีความรู้สึกที่ยังอยู่ในเบื้องลึกก้นบึ้งของหัวใจอยู่นะคะ ยังมีความคิดถึง แล้วก็ความดีของเรานะคะ ที่เราเคยทำอะไรเอาไว้ให้เขา นะคะ เราทำอะไรไว้บ้าง อะไรที่เขาเคยละเลยนะคะ อะไรที่เขาเคยไม่สนใจเรา ไม่เห็นคุณค่าเรา หลังจากนี้นะคะเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าเรามากยิ่งขึ้น นะคะ เหมือนกับว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็บางท่าน มีโอกาสที่จะได้มาทำงานร่วมกันด้วย ในอนาคตข้างหน้านะคะ อาจจะชวนกันมาทำงานตรงนี้หรือเปล่าง้อกันแล้วเอ้ยไปทำงานตรงนี้ไหมไม่ทำงานกับฉันไหมหรือว่าแนะนำ อะไรก็ได้ที่ให้เราได้ ดีลกันตลอดอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ทีนี้นะคะความไว้ใจมันอาจจะยังไม่ได้เหมือนเดิมนะชาวราศีกุมภ์คุณอาจจะระแวงเขาคุณอาจจะแบบ เฮ้ยมันมาไม้ไหนวะอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีประมาณนั้นอยู่นะคะระแวงกลัวว่าจะถูกหลอกถูกโกหกเฮ้ยมันจริงใจหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นไปได้ แม่หมออาจจะใช้คำไม่สุภาพนิดนึงนะคะก็ตามภาษาแม่หมอ ก็ เป็นชาวบ้านนะคะชาวบ้านทั่วไปนี่แหละ เนาะโอเค ดูแล้วนะเขายังส่องคุณอยู่อะค่ะแล้วเขาก็เหมือนกับว่าอยากจะโทรหาคุณด้วยนะคะเป็นไพ่แห่งการติดต่อสื่อสารเกิดขึ้น จ้องถ้ายังไม่โทรตอนนี้เดี๋ยวในอนาคตอันใกล้ก็คือจะโทรแล้วล่ะนะคะเป็นการโทรแบบไหนล่ะโทรแบบคิดถึงนะคะคิดถึงคิดฮอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผู้สาวคิดฮอดประมาณนั้นแล้วก็มีแนวโน้มที่เขาจะเดินกลับมาหาคุณนะคะหรือไม่ก็เดินทางมาหาคุณทีนี้นะคะระวังว่าการง้อกันครั้งนี้อาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะกันด้วยนิดนึงนิดนึงความไม่เข้าใจเดี๋ยวก็เคลียร์กันได้เพราะว่าคุณและเขาคนนี้คือเนื้อคู่กันนะคะนานไพ่เนื้อคู่ขึ้นแล้วนะคะก็แสดงว่ามันอยู่ในช่วงของการที่เราจะต้องผ่านปัญหาช่วงที่เราจะต้องไม่เข้าใจกันแล้วก็มาเคลียร์กันนะคะช่วงที่แบบว่าเฮ้ยเราถูกคนเนี้ย เขาละเลยคุณค่าของเราพอจะเลิกกันไปแล้วทีเนี้ย คนที่เป็นเนื้อคู่กันจริงๆเขาจะสำนึกได้เขาจะคิดได้ว่า เฮ้ยคนนี้เคยดีกับเราขนาดไหน นะคะเขาเคยช่วยเหลือเคยดูแลเคยเอาใจใส่แล้วก็คนนี้เป็นคนที่ขยันนะทำงานเก่งนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขามีความรู้เขาเป็นผู้ใหญ่นะก็คือความดีของเราจะพรั่งพรูเข้ามาในหัวเขาหลังจากที่เราห่างๆกันนะคะหรือไม่ก็เขาหาคนที่ดีมากกว่าเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลับมาก็เป็นไปได้ใดๆก็แล้วแต่มันยังมีความเป็นเนื้อคู่ยังเป็นคู่ที่แบบว่า มีพลังดึงดูดต่อกันอยู่นะคะเป็นคู่ที่แบบเขาเรียกว่าด้ายแดงด้วยนะสินะผูกกันเอาไว้อยู่นะคะชาวราศีกุมภ์เพราะฉะนั้นนะคะ ยังไงก็กลับมานะคะแต่ก็ขอให้เราทำหน้าที่ของตัวเองไปนะคะโดยที่ไม่ต้องไปจดจ่ออยู่กับเขา อะไรให้เราได้เรียนรู้ก็ทำไปอะไรที่เราอยากจะทำก็ทำไปนะคะไปโฟกัสเรื่องงานโฟกัสที่ตัวเองพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นตอนนี้ชาวราศีกุมหลายๆท่านนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ พยายามที่จะหาความรู้เพิ่มเติมพัฒนาตัวเองในเรื่องของ ความเติบโตความเป็นผู้ใหญ่ในเรื่องของจิตวิญญาณด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการงานความรู้อะไรอย่างเงี้ยคุณจะแบบ โอ้ฉันมีอะไรที่ต้องเรียนรู้เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เนาะ เราอยากจะมีความ มั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านี้นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะจะถามเรื่องเขาให้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้ ห่วงก้างอยู่นี่นะ แอบหึงแอบห่วง อยู่ในที่ของเขา แอบห่วงก้าง แอบส่อง แอบซอมเธออยู่นะจ๊ะ ประมาณนี้เนาะ ก็ได้แค่ เขาเรียกว่า แอบหึงอยู่ไกลๆอะค่ะ โดยที่ตัวเองไม่ action ไม่ทำอะไรนะคะ อยู่เฉยๆในที่ของตัวเองนะคะ ด้วยความอีโก้ ด้วยความที่อยากจะเอาชนะหรือเปล่า ด้วยอารมณ์ที่มันแบบ ฉันอยากจะเอาชนะ ฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความเป็นตัวตนของตัวเองสูง แต่จริงๆเขาก็รักคุณนะ ก็มีคิงถือถ้วย เขาก็มีความรู้สึกดีๆ แต่เพียงแค่ว่าเขาติดอีโก้ของเขาเฉยๆนะคะ แล้วก็ใจเราก็รู้สึกว่า เราโดนเขาหลอก เราโดนเขาทำร้าย เราโดนเขาโกหกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีเนี้ย ถ้าเขากลับมา เขาจะดีขึ้นหรือเปล่าล่ะแม่หมอ อะไรอย่างงี้เนาะ นะคะ ถ้าเราแบบทำเป็นหยิ่ง ทำเป็นนิ่ง ทำเป็นไม่สนใจเขาสักระยะนึง กดดันให้เขาเข้ามาง้อเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะดีขึ้นไหม แม่หมอมองว่าดีขึ้นค่ะ ถ้าไพ่3ใบนี้นะคะ แล้วก็จะหวงคุณมากขึ้นด้วย กลับมาครั้งนี้ก็คือจะขี้หึงอะ จะหวงอะ ไม่ยอมปล่อยเรา อะค่ะ แล้วก็ สำนึกแล้วว่าอะไรที่ควรที่จะให้เรา เขาก็จะให้ อาจจะให้ เป็นของมีค่า เป็นเงิน เป็นอะไรที่มันแบบแพงๆหน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ หรือไม่ก็บางท่านก็คือ support อะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่เคยให้ก็จะให้นะคะ ที่ไม่เคยได้อะไรจากเขาก็คือจะได้ สมมุติว่าถ้าคุณไปกินข้าวด้วยกันนะ ก็จะ มื้อนี้ฉันจ่ายนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็คือจะพยายาม support คุณมากขึ้นนั่นแหละนะคะ ช่วยเหลือ ในเรื่องของการเงินนะคะ ประมาณนั้น รู้จักคุณค่าคุณมากยิ่งขึ้นหลังจากคุณค่าของคุณมันไปอยู่ในป่า การเงิน เหรียญมันเป็นสิ่งที่มีค่า แต่อยู่ในป่ามันก็กลายเป็นไม่มีค่าใช่ไหม ไม่ได้ทำอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย เนาะ นะคะ คุณค่าของเราถูกละเลย ถูกมองข้าม เราเป็นคนที่มีค่า แต่เราที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นเขาเป็นแฟนเป็นคนรัก แล้วก็คือพยายามทุ่มเททุ่มใจ พยายามทุกอย่างเพื่อเขา แต่พอทำมากๆ กลับกลายเป็น สร้างความเขาเรียกว่า ย่ามใจได้ใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหลิงประมาณนั้น จนไม่แคร์ความรู้สึกเรา ในช่วงนี้เนาะ ชาวราศีกุมคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินหน่อยเนาะ นะคะ คุณกำลังวุ่นวายเกี่ยวกับอะไรที่คุณเป็นโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณ กำลังที่จะลงมือทำแต่มันยังไม่สำเร็จนะคะ กำลังคิดอยู่วางแผนอยู่ แล้วก็มันจะต้องรอต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่คุณจะเอาจิตเอาใจของคุณไปลงที่เรื่องงานซะมากกว่าในตอนนี้นะคะ กับเรื่องแฟนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาคิดได้ ก็กลับมา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นที่แบบโอ๊ยฉันโหยหาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เนาะ คุณเข้มแข็งมากกว่านั้นนะคะ ก็รู้แหละ ก็รู้ตัวว่าคิดถึง ก็รู้ตัวว่าอยากจะให้ดีขึ้นนะคะ ใดๆก็แล้วแต่มันไม่ได้สำคัญเท่ากับเรื่องงานเรื่องเงินคุณหรอก ความรักเป็นรอง ขอให้คำแนะนำชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุม คุณก็รักเขา คุณก็คิดถึงเขานะ แต่อีกใจหนึ่งคุณกลัวค่ะ คุณกลัวถูกหลอกอีก นะคะ มันเป็นความกลัวที่มันไม่สามารถที่จะ เคลียร์ออกไปได้ในช่วงระยะนี้นะคะ พลังงานไพ่ก็คืออยู่ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ เป็นไปแบบ ระแวงอะค่ะ คุณถูกเขาทำร้ายมา แต่ยังไงซะ มันจะดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้น คุณจะได้กลับมาผงาด <laughs> ผงาดหมายความว่าเขาจะฟังคุณมากขึ้นถ้ากลับมารอบนี้นะคะ เขาจะทำให้คุณสบายใจขึ้นนั่นแหละเนาะ โอเคนะคะ ชาวราศีกุมก็ประมาณนี้นะคะ กับการส่องคนรักที่จากไปเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ให้กับคุณนะคะ เอาไปประกอบการตัดสินใจ ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้ เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณ ถ้าสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ แม่หมอได้ฝาก ID ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะ